สวัสดีครับพี่น้องช่องพ่ออ้ายผานะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมพามาเบิ้งนะครับ รถยกสูงนะครับรถดัดแปลงนะครับสำหรับรถผมนี่เป็นรถไทรทันตัวเตี้ยนะครับ ตัวเตี้ยนี่เดิมๆนี่จะบ่มีนะครับนี่กันโคลงนี่นะครับ นี่เหล็กกันโคลงตัวนี้นี่จะบ่มีนะครับ อันนี้คือเรามาติดตั้งเพิ่มเอานะครับ นี่นะครับ ข้อดีของการติดตั้งกันโคลงก็คือหนึ่งพวงมาลัยจะได้นิ่งขึ้นนะครับ เวลาเราจ้ำคอสะพานหรือว่าแล่นเร็วๆนะครับ สำหรับรถดัดแปลงยกสูงนะครับนี่คืออย่างของผมนี่ยก2นิ้วนะครับ ก่อนหน้านี้ยก3นิ้ว ยก3นิ้วแล้วทีนี้มันกระด้างเกินนะครับกระด้างเกินผมเลยไปถอดออกนะครับ ถอดก้อนรอง spacer รองสปริงออก นะครับก้อนนี้ใส่นิ้วครึ่งนะครับวันนี้ใส่รอง2นิ้วนะครับรอง2นิ้วก็ อ๋อมันเป็นรอง1นิ้วนะครับรอง1นิ้วมันจะสูงขึ้น2นิ้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น กันโคลงนี่เป็นของ ตัวพัดตัวขับซีนะครับนี่นะครับกันโคลงไทรทันตัวขับซียกสูงนะครับ เอามาทำใส่ไทรทันตัวเตี้ยนะครับนี่ครับจุดยึดก็ประมาณนี้นะครับนี่ อันนี้ผมติดตั้งได้หลายปีแล้วนะครับนี่เพิ่งมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเบิ่งยางกันโคลงผมก็ขาดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้เฮ็ดใส่ไหมนะครับจะได้เปลี่ยนยางกันโคลงใหม่นำ นี่นะครับจุดยึดก็ใส่ตรงนี้แหละนะครับ เดี๋ยว ท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าผม ได้มาจากไหนนะครับตัวนี้ผมก็สั่งซื้อมานะครับสั่งซื้อมาแล้วมาติดตั้งเองนะครับ นี่นะครับชุดกันโคลงนะครับเดี๋ยวให้ อันนี้สำหรับด้านขวาของรถนะครับอันนี้ด้านซ้ายรถก็ ตัวนี้นะครับองศาก็ประมาณนี้นะครับส่วนตรง หัวที่จับลูกหมาก ผมก็มาเชื่อมใช้เอาเชื่อมใส่เอานะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ครับ นี่นะครับรถผมเป็นตัวเตี้ยนะครับตัวเตี้ยยกสูง นี่ครับ ผมใส่ล้อของปาเจโร่นะครับ นี่ นะครับ ตัวเตี้ยยกสูงเดิมๆเป็นล้อ5รูนะครับเป็นรถ ล้อ5รูผมมายกสูงยก2นิ้วแล้วก็ใส่ ล้อขอบ18ของปาเจโร่นะครับยาง265โอ้ยาง265 60 18นะครับนี่เพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่นะครับพี่น้อง นะครับก้อนนี้ยางมัน บวมนะครับแลนนี่ดึงดับดึงดังนะครับ เปลี่ยนยางมาไม่นิ่งแล้วนะครับ เซตเพชรช่วงล่างไม่เบิดเลยนะครับเปลี่ยนโชคไม่เปลี่ยนอย่างไม่มานะครับ นี่ให้พี่น้อง ผู้ใส่รถได้เบิ้งนำกันนะครับนี่สำหรับตัวเตี้ยยกสูงนะครับผู้ใดอยากให้พวงมาลัยนิ่งก็ติดกันโคลงตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะได้เปลี่ยนลูกยางกันโคลงนะครับหลายปีแล้วเพิ่งเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ใส่ทดลองมาหลายปีแล้วนะครับความนิ่งความอย่างนี้ นิ่งขึ้นกว่าปกติเยอะนะครับ ครับ ส่วน กันโคลงตัวนี้นะครับผมสั่งซื้อมาจาก นบุตรนะครับในขับไททันนะครับ นี่ครับไททันนะครับ ใน Facebook เพิ่นก็ เพิ่นใส่ชื่อว่าหยังวะ นวุฒิไททันขับนะครับ เพิ่นจูนกล่องนะครับ ของโปรสปีดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเบิ่งแล้วผมจำชื่อเฟซเราบ่ได้นะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้ชุดกันโคลงนะครับ ติดต่อ เดี๋ยวผมสิหาลิงก์เฟซเรานะครับ แล้วก็หาอันนั้นเบอร์สิมาแนบใส่ท้ายคลิปให้นะครับ เอา แนบใส่ ตรงนั่นในคลิปให้นะครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ